ทิพยประกันภัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสมาร์ทแอซิกีต้าครับผม
ผมกิฟสมาร์ทแอซิกบอยครับ
เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ ทั้งโรคโควิดเอ่ยทั้งเศรษฐกิจเอ่ย
อ่า ใช่
มันก็ส่งผลกระทบหลายอย่าง ทำให้คนตกงานมากขึ้น
ครับผม
และที่สำคัญนะครับ ช่วงนี้คือมันทำให้มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้คนไร้บ้านเนี่ยมีมากขึ้น
มันมีเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าด้วยหลายปัจจัยอ่ะในหลายปัจจัยความเสี่ยงอะนะ
ใช่ครับ ใช่ ทั้งโควิด ทั้งเศรษฐกิจหลาย
ใช
ๆ อ่ย่าง ก็หลาย ๆ อย่างครับ
ใช่ครับวันนี้เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่ง ของการทำความดีในครั้งนี้แล้วกันต่อให้มันจะเป็นการทำดีเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้มาก
ใช่
แต่เราก็เล็งเห็นความสำคัญจากตรงนี้
ตั้งใจ ใช่ เราก็อยากจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้หลายๆคนผ่านเรื่องราวที่ยากยากลำบากในช่วงนี้ไป
ใช่ ใช่เพราะเราจะต้องผ่านไปด้วยกัน
ใช่ ก็อยากจะช่วยในมุมนี้ครับ
อ่า
อยากจะเอาของมาบริจาคจะเป็นข้าว เป็นน้ำดื่ม
ใช่มี มีแมสด้วยอ่าก็ถือว่าครบกันเลยทีเดียว
อะฮะ เอาบริจาคให้ ใช่ เราก็จะเอามาให้พี่ๆคนไร้บ้าน เพื่ออย่างน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเขา
อ่า ใช่แล้วก็ให้กำลังใจ
ใช่ครับ อยากให้พี่ๆเขาสู้ๆต่อไป
ใช่เออเดี๋ยวพึ่งดิแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวมันต้องดีขึ้น ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่นี่เลย ถนนราชดำเนินนะครับข้างหลังเราจะเป็น
อ๋อ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อ่าฮะ ใช่แล้ว
อ่า
ก็ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาทำกิจกรรมกันที่นี่ รอดูเลย
สวัสดีครับ
ครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะช่วยได้บ้าง
ใช่
ช่วย ได้ไม่มากเท่าไหร่ อาจจะช่วยได้ไม่ครบทุกคนนะครับ
อ่า
แต่ก็อยากบอกเลยว่าเราได้ตั้งใจมาแบบ
แต่ต้องบอก วันวันนี้ก็คือความตั้งใจของเราทั้งสองคนไม่ใช่สองคนเลย
ใช่
สี่คนเพราะว่าจะมีตากล้องแล้วก็น้องตากล้องอีกวันนี้เอาน้ำมาร่วมบริจาคกับเรา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เรายินดีนะขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมทำบุญกับพวกเราด้วย
ใช่ ใช่ ก็จะมีหลาย ๆ คนนะครับที่ว่า
อ่า
สมทบทุนช่วย
บางคนอาจไม่สะดวกมา
อ่า ใช่ ก็ฝากเงินมาเป็นการแบบให้ไปช่วย
ใช่ครับผม
ซื้อข้าวซื้ออะไรมาแจก
ใช่
ครับผม อาจจะวันนี้นะครับ อาจจะช่วยไม่ได้ได้ไม่ทุกคนเนาะ
อ่า
แต่ก็ตั้งใจแล้วตั้งใจที่สุดแล้วเออ
แต่ก็เต็มที่แล้วอ่ะเราก็พยายามช่วยเต็มที่แล้ว
ถ้ามีโอกาสใหม่รอบหน้าก็อยากจะ ชวนทุกคนนะครับชวนหลายๆคนเลยมาช่วยทำบุญด้วยกัน
อ่ามีน้อย
ในเมื่อเรามี
มีน้อยให้น้อย
ใช่มีมากก็ให้มาก
อ่า ใช่
แต่อย่างน้อย
ตามกำลัง
อย่างน้อยเราก็ได้แบ่งปันให้กับคนในสังคมครับที่เขาลำบากกว่าเรา
ใช่ และที่สำคัญเราต้องไม่เดือดร้อนนะในการช่วยเหลือ
ใช่ ใช่เราช่วยเขาเราต้องไม่เดือดร้อน
ใช่
ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเดือดเดือดถ้าเดือดร้อนเราจะต้องกางร่ม
อะไรครับเนี่ย โอเคครับก็เสร็จสิ้นกิจกรรมของวันนี้แล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่ารอบหน้าเราจะมาทำอะไรกัน
อ่ะ โอเค ครับผม เออ
โอเคเดี๋ยวรอบหน้ามาดูกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ